ครับสวัสดีชาวไร่ ทุกท่านนะครับ และสวัสดี เอฟ ซี ของเพลิงลูกชาวไร่ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาดูอัปเดตมันหกเดือนนะครับ ก็เป็นโรคใบด่างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ต้นสูงนะครับหน้าประมาณ ร้อยประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับดูจากความสูงนะครับเนี่ยสูงครับ สูงมากนะครับเกินน่าจะสุดมือแล้วนะครับสูงเยอะเดี๋ยวเราจะมาดูหัวกันนะครับวันนี้ว่าจะหัวใหญ่ขนาดไหนครับหกเดือนนะครับมันหกเดือนกว่านะครับ หกเดือนกว่าต้นสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรนะครับถึงจะเป็นโรคใบด่างได้แต่ก็มีหัวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับในการบำรุงให้ต้นสูงและหัวใหญ่นะครับ อันนี้เราจะมาดูหัวกันนะครับหัวประมาณมันหกเดือนนะครับ ก็ รู้สึกจะงามนะครับใบก็ยังไม่ร่วงมากเท่าไหร่นะครับ ดูจากลักษณะสังเกตต้นแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตหัวกันนะครับว่าจะหัวใหญ่ขนาดไหนครับเดี๋ยวเราจะมาโกยดูหัวนะครับนี่ครับ ใบก็ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกเล็กน้อยนะครับ เราจะอัปเดตอัปเดตหัวกันนะครับ หัวใหญ่แล้วนะครับเนี่ย มันหกเดือนกว่านะครับเดี๋ยวผมจะบอกสูตรนะครับหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ ตอนขั้นตอนแรกเราก็จะ รองพื้นด้วยขี้ไก่แกบก่อนนะครับ ช่วงประมาณสามเดือนกว่าเราก็จะเอาปุ๋ยสูตรสิบห้าลงอีกหนึ่งครั้งนะครับหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ ขนาดแล้งนะครับเนี่ยปีนี้แล้งก็จะรู้สึกว่าหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่มาก หัวใหญ่หัวดกนะครับ นี่ครับ หัวใหญ่ขึ้นเยอะ นี่ครับ ลักษณะของเขาก็ ดินก็จะเป็นดินแดงออกมีดินกรวดเล็กเล็กน้อยๆนะครับ ใบร่วงเยอะ ข้างในนะครับข้างนอกไม่เท่าไหร่นะครับยังรู้สึกมัน อากาศมันจะโล่งๆนะครับ ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ นี่หัวใหญ่ครับ รู้สึกจากอาการ เขามาหยิกช่วงใบใหญ่นะครับ ก็น่าจะ ต้นสูงเสมอนะครับแต่จะเป็นโรคใบด่างบ้างครับเพราะว่ามันติดมาจากสายพันธุ์อื่นนะครับ หกเดือนนะครับหกเดือนกว่าๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนถอนเราจะมาอัปเดตหัวให้ดูอีกทีนะครับ